อ้าว อันนี้คือลิงลมนะคะลิงลม
มึงคือคนที่ทำการบ้านกูนะ
กลัว อยู่กลางหัวใจฉันเจ็บไป
แล้วก็ไหนใส่เพิ่มดีกว่า
เฮ้ยมันเพิ่งกันไปเมื่อวานนี้กันออกเยอะมากเลยนะ นะให้กูกันให้เปล่า น่ะฟังคือวันนั้น คนที่ควรคู่รักของเธอ คนที่เข้ากันมากกว่าฉัน จริง อันนี้กูถ่ายวิดีโอ
10 วิ10 วิ
วันนี้เราจะไปทัวร์ที่ไหน
วันนี้นะคะ สวนดอกไม้
เสือดอกไม้ไหนเดินลงไป เดินลงไป
โอ้ชน
เฮ้ยฮะ โอ
เฮ้ยนี่ไงนี่แหละไมค้ครับถ่ายนอนตรงนี้ถ่ายหน่อย
อ๋อไม่ครับ เออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวถ่ายให้นะ
อุ้ยระวังระวังระวังอุ้ยอุ้ยหัวมันเกือบ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ดูต่อเป็นแล้วกัน อุ้ยอุ้ยปิดระวังชนนะ
เบียร์ซ้ายเบียร์ซ้าย
ฮะ บทอะไรนะครับ คนนี้นะครับเขาจะมาอุทยานนะครับ
เรียกว่าเพิ่ม
รู้สึกยังไงเมื่อเดินทางมาลำบากลำบนแล้วก็ได้ถึงจุดชมวิว
สวยสวย
ตามหน้าตา คุณรู้สึกยังไงครับ ที่ได้ขึ้นมาจนถึงจุดนี้ครับ
นึกว่าจะไปเดินห้าง
สวัสดีค่ะ การสั่นไม่ได้ช่วยด้วย